สวัสดีครับ ผมจะมาบรรยายโครงงานเรื่อง พัดลม power bank ครับ หลักการทำงานนะครับ ผ่าน 12 โวลต์จะจ่ายไฟเข้าวงจร แล้วก็สวิตช์จะทำงานนะครับ เมื่อเราทำการ กดสวิตช์แล้วพัดลมก็จะทำงานนะครับ มัน จะปรับได้สามระดับ เมื่อเรากดอีกทีนึงนะครับก็จะแรงขึ้นนะครับ เมื่อเรากดอีกครั้งหนึ่งก็ จะแรงขึ้นกว่าเดิมครับ เมื่อเรากด อีกสวิตช์หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะดับ วงจรก็จะ มันก็จะหยุดทำงานครับ
แค่นี้
ครับผม
แค่นี้กูไปหาซื้อเองก็ได้ เยอะแยะ ไปมึงยังมีไอเดียอะไร
ผมว่าถ้าเผื่อจะจำเป็นครับเผื่อออกนอกสถานที่
บอกมาสิ เอาไปใกล้ๆมันอ่ะให้มันแนะนำเอาแนะนำกันเองอ่ะกูจะไม่อะไร
ออกนอกสถานที่นะครับ เนี่ยเราควรเพิ่ม แผงโซลาร์เซลล์ครับ เพิ่มไปเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้ ชาร์จกับแสงแดดครับเพื่อเก็บไฟไว้กับแบตเตอรี่ตัวนี้แต่เราไม่มี
อืม
power bank ครับผม แล้วตัวส่วนไอ้เนี่ยภายนอกครับผม จะให้เขาเพิ่มไอ้เนี่ยครับ เพิ่มตัวกล่อง ครับแต่คงไม่มีใครหยิบไปแบกแบบนี้หรอกอาจารย์
อืม
ก็ได้ตัวกล่องนี้ย้ายมาข้างล่างครับผม
อืม
แล้วทำตัวกล่องแยกครับผม
อืม สรุปก็คือ เอาง่ายๆก็คือ ถ้ามึงเป็นคนตรวจโครงงานนี่มึงคิดว่าผ่านไหม
ไม่ผ่านอาจารย์มันลำบากใครจะพก
โอ้โหมึงเน้นขนาดนี้เลยเหรอ
ครับผม
เอาง่ายๆนะ ขนาดเพื่อนมึงยังบอกว่าไม่ผ่านแล้วกูอ่ะ จะให้มึงผ่านไหม
ใครเอาไปแบบนี้ไอ้บิว
เออ
มันไม่สะดวกสบาย
เออ
เอาเหมือน
นะ
power bank เนี่ยเราสามารถพกไปไหนมาไหนได้ ถ้ามันทำเป็นแบบนี้ใครจะพกไปอ่ะ ให้แบกไปเหรอ
มึงมาเพื่อโดนด่าโดยเฉพาะเลยนะ โอเคถ้างั้น จะคอมเมนต์อะไรเพิ่มอีกไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี คือพูดง่ายๆว่าตรงนี้มันยังเป็นโครงงานแล้วเป็นโปรเจกต์ไม่ได้นึกออกไหมคือเอาง่ายๆนะมึงต้องไปทำในส่วนที่มันเป็นองค์ประกอบอย่างอื่นเข้ามาแบบนี้ใครก็ไปทำได้มีถ่านมีไฟอะไรป้อนเข้าไปทำได้ แต่ถ้าเกิดแบบ คือพูดง่ายๆว่าไฟไม่มาไฟดับหรือว่าตรงที่ไม่มีไฟมันจะใช้งานได้ยังไงอะไรนี้มากกว่า ถ้าต้องเพิ่มในส่วนนั้นเข้าไปที่เป็นโครงงานได้ นะ มึงจำไว้นะกูไม่ได้บอกว่ามึงไม่ผ่านเพื่อนมึงเป็นคนบอกว่ามึงไม่น่าผ่านอย่างเนี้ย
ครับผม
ไปจัดการเอาใหม่
ยังไง